สบายดี
สบายดี
วันนี้มาพบพอกับสองแม่น้องนิต้าเจนบัดจือ
สองแม่น้องนิต้า มื้อนี้ฮัสมาตำอ่ะ
ตำถาดบ่
ตำถาดเนาะ
แสดงก็สิเป็นคนพามาฮุง
แม่นซะหน่อยเป็นคนตำนี่ซะหน่อยเพิ่นตำแซ่บเฮาจ้างเพิ่นคือเก่า
เยอะขอเคินเด้
สะหน่อยตำแสบตำแสบอันยังวะบ้านจะบ้านยัง
เกาพี่น้อง หอยเพก
หวยเพกจ้างมาแต่หวยเพก
ตำแสบหวยเพกเออสาวตำแสบหวยเพกเนาะ
โอ้ สตาก็
คือเกาพี่น้องเอ้ย
เอามาให้
มาพบกับสามสาวสี่สาวน้องกนิตา
คลิปนี้เฮากะ คลิปนี้เฮาพากินเนาะตำสม
ฮัลโหล
ตำถาดซะ
ดูเลย ดูเลยเนาะบริเฮ็ดหนาสะเดือนลืมกันละบ่เนาะ
เออแม่นซะเดือนบ่ลงคลิป
คิดฮอดคนเด้อของคิดฮอดคือเก่าเนาะ
หลายคนก็ถามหาเพิ่นอยู่
คิดฮอดทุกคนคือเก่าเด้ออย่าลืมสะเดือนเด้อ
แม่น
บ่มีค่ะ
สากใหญ่ๆเนาะแม่เนาะสากอมเต็มมือดีเนาะ
แม่ ตัวน้อยก็มีค่ะแต่ว่าบ่มักตัวน้อย
สะดอนบางใหญ่ๆ
มัก มักตัวใหญ่
มันมากตัวใหญ่พี่น้อง
อิ๊ว
มี
มื้อนี้ขาดเช่าลิงเช่าลิงจักหน่อยพี่นี่
แม่น สลิงจักหน่อยมา
จะได้สลิงมาเนาะ
ชี้คำๆเพิ่นว่า
แต่ว่าหยานบ่ทัน
เครื่องเราก็มีบ่หลายปานใดเนาะเราซื้อแบบฟ้าวแหน่หั้นนะ
มามื้อนี้พี่น้องเออก็โอเคครบอยู
ก็ได้อยู่
่
ได้อยู
เดือน
ได้
ตอนยังเหลือหลาย
่
อยู่
ต่อเดือนนี้เฮ็ดกินแซ่บใด
นี่
อืมเฮ็ดหยังกระแสบต่อปะ
แม่น
แสบคือคน
รู้สึกบ่
โอ้
อยู่
ตะยาด
รู้สึกว่าเออเดือนงามขึ้นไหนเลยนี่
แม่นเหรอ
อืมตั้งแต่
งานอยู่ว่าทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ
งามงามงาม
โอ๊ยตา
เอาเล่กล่องทั้งหลายนะ
ตำผู้สาวแหละ
อืมสาวต่อปะ
อืม
สูตรอีกเด้อ
เป็นสาวดูกติดชีวิตบ่ดี
โอ้ยเดี๋ยวก็ให้
ปานใด
เออนะ
อ้ายสิรับน้องได้
บ่ให้ต่อปะ
เดี๋ยวเรา
ไหม
ก็มีแขกมาเนาะถาเบิ่งอยู่สองซะหน่อยสองบาบิ๊กสองเจ๊ขาวเพราะว่า
แม่ สองเจ๊ขาว
สองเขา
เราอยู่นำกันหลายคนมีแต่ยูทูบเบอร์เด้
เออ
สองน้องน้อยกับบ่
เอื้อเดือนแน่เอื้อเดือนก็สิหลายคือกัน
สาวน้อยกับบ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกสองสิเฮ็ดแกงหน่อไม้เท่านั้นแหละ
แม่ไม่ใส่ระบอหนักแบบสิ
อืม
แต่ก็ใส่เออเดือนเพิ่นเฮ็ดอันนั้น
ใช่แล้ว เคลียร์เลย
จะตำบักหุ่งเด้อ
ตำบักหุ่งก่อน
เปลี่ยนกันเฮ็ดของกิน
ตำบักหุ่งในอันนั้นของกินเด้ในคลิป
เออ เออ
จะก็เฮ็
มีอา
ได้
ดคนสิแกงหน่อไม้จะก็เฮ็ดอันนั้นผัดไก่จะแล้วก็ตำบักหุ่ง
ริตะแน่
โอเค
คลิปไผคลิปมันเนาะ
เฮ็ดหยังก็ได้
มา
อาริตะว่า
เอาของ
แบ่งกัน
เพิ่น
ไทยนี่
สิมา
น้อยๆกินน้ำกันกับเอ่อ
ก็ข่อยก็ได้กินกับเจ้าซะ
คอยกินกับหนึ่ง
ตาไปเบิ่งแหน่มันได้อยู่บ่มันไปอยู่บ่
จะก็ให้ปลาเดือนจ้ะค่ะจะก็กินกับแม่เดี๋ยวจะออกแม่
เอาข้าวสันอันนี้
จะก็ให้
นี่เด้
เจ๊ขาวดิ
เจ๊ขาวแล้วมีกาแฟแล้วแล้วนี่
เออ
เออ
อันนั้นก็มี
อันนี้เอาอันนี้
เอาเพชรอยู่บ่
เอา
ให้ปลาเดือนจ้ะค่ะป้าแม่นแหละ
ประเดือน
เออ กินนะกินอะไรปะกิน
พ่อบอกเออดอน
อืม
หมามันสิกินนี่นะ
หอยเพชรก็ได้อยู่
ป้าแล้ว
มื้อนี้เฮาสิมาตำถาดเนาะพี่น้อง
ออก
พี่น้องเคยได้ยินบ่ตำถาดที่ไทยก็มีเลยเนาะ
มีเขาแฮ่งใส่เครื่องประกอบหลาย
นี่เออ
แต่ว่าเรา
ให้ครบ
เราหั้นบ่หลายคือเขาขอบใจเจ๊ขาวแล่นขนาด
เจ๊ขาวมาแล้วพี่น้องสิพากันนำน้ำขึ้นบัดนี้
แม่น มาเจ๊ขาวมามาเข้านำกัน
เจ๊ขาวจะว่าได้สิเฮ็ดให้ข่อยน้ำหนักขึ้นอีก
บ่ของเจ้าคนงามแหละสบายดีเด้อดิต้ากำลังลดหุ่นบะ
เพราะว่านิต้ากำลังลดหุ่นเนาะพี่น้อง
แม่นนี่ตากำลังลดหุ่น
จ้าสามสาวมีแต่คนงามๆเนาะเจ้า
หาสาว
หาสาวเนาะ
เออนะ
เออนะ
เออนะ หาสาว
ป้าไข่พอดีกินเด้นี่
เออนะ
แมนผู้ดีงามคนเจ้าหน้าที่ว่า
อืม
ต้มสำนัก
จากเขาเอาขึ้นเออรอนเขาโต
พอดีนะฮะ
อยากเด้
เห็นบอกตอนมันปอกยากเห็นบอกคน
ข่อยบางเทื่อ บางเทื่อกระต้มได้บางเทื่อกระต้มบ่ได้แบบนี้
อี
แมน
แบบนี้พอดีแซ่บ
อ่ะต้มอันนี้ให้อีตาพวันหัดต้มแล้วพอเป๊ะๆเลยนะ
เปิด อืม
เพิ่นยัง
ไข่ดา
ยังมาตุ่มก็ต่างเหนียว
ตั้งเอากระ
อันย่างมา
ยัง
บ่วะ
ตูม
ว่าต้มมันสิเหนียว
แมน
อาจะคือเทติดแบบนั้น
เฮ้ลง
อันนี้ได้เห็ดอย่างนี้ตา
พอน้ำก่อนทีมแล้ว
ฮะ
อาจะมาเททิม
เต้น
เอ
ลูก
อ
เบิดเลยดิ
นี่เจ้า
เจ้าหน่อยแขกมาเขาฝ่าวตำเจ้าหน่อยก็สิไปเฮ็ดกินอยู่ใน
จะหน่อยเฮา
เพิ่นสิ
โต
พอดี
รับแขกบ่
เฮากินอันนี้เดียวพอดีเราไม่เฮาจืดเนาะพอดีเฮาแกงไว้เลยแล้วก็ฝักมะฮุ่งไว้เนาะ
แมน แมน อืมมื้อนี้เฮาแขกหลาย
เฮาเฮายังบ่ได้ปิดบ่อันนั้นนั่นเนาะไม้ฮะ
ฮะ
คุณจะยังตบอยู่บ่
เฮาบ่ได้ปิดแก๊สบ่อ้าวยันน้ำมันบกเด้
ยัง บ่บกดอกแม่เดี๋ยวสิ
จุจะเปิดไฟแห้งเด้
โทษใส่ไอ้บิ๊กก็ได้ไอ้ซีก็ได้
เออ
ไอ้ซีซะไอ้บิ๊กเราอยู่ในหอ
เออ
เออ
สิว่าไอ้ไอ้บิ๊กไอ้ซีหั่นแหละ
เจ้าหน่อยก็สิเมียนหน้าบ้านอีกหน่อยหนึงปัดหน้าบ้าน
เนาะจักสิ จักสิเลือกไผหน้าเอื้อยก็งามน้องก็งาม
แม่เลือกไผใจก็เจ็บ
เหลือข่อยเด้อข่อยโสด
เออรักสูตรได้
เอาโสดบ่บ่
สูตรสนิท
โสดสนิทเลยบ่
ข้อยก็โสดคือกันเด้อโสด
โอ้ย
อ้าว
ยามแฟนบ่อยู่
เย
ได้อ้ยู่ได้อยู่ว่าซั่นจุเพิ่น
แมน
มื้อนี้ได้กันได้กันสาวโสดพาแสบได้บ่แม่นมีผัวได้รายการนี้
สาวโสดพัดแซ่
เย้ว่า
แม่แต่ว่า
นะ
แม่แมนว่าสิมาว่าสิตามลายมือเลยสักหน่อยก็ว่ามาขอยอยากให้เพิ่นตามให้กิน
เออ สบายด
เยอะโอ้ยแพี
สบายดีเด้อฝากเพื่อฝาก
งใหญ่กว่า
เด้เจ๊
ตัวนะเด้
มาแล้วจี
ขาว
อมาแล้วคิดฮอด
ขาว
เจ๊ขาวมาแบบว่า
เพิ่นนัดกันก็ข่อยเลยค่ะ
เออคิดฮอดนิต้านิต้าบ่โทรหากันเลยแบบอ่ะ
อืม
ข่อยบ่มีเฟซเจ้า
ต้องมาเอง อ่ะเจ้าบ่แอดขอบ่ฮู้เพจเจ้า
เออ เออนะ
เขาบ่ฮู้คือกัน
มา
สิ
นี่ก็
เลยเป็นเพื่อนกันบ่เนี่ย
บ่ฮู้หยังเขาจะมีเมิด
เออ
นิตาคำอุ่นเฮืองภาษาอังกฤษ
อุ้ย
เย
เยอะ
อุ้ยตายแล้ว
้
อ่ะภาษาไทยขอย
นิต้าแจก
มีกล่องมีเฟ
ยังบ่ได้เห็น
เฟซเอ
ซได้
เออ
อันแรก
อ
นิต้ามีเฟซเลยนะจุเจ้า
นี่
เลิศเนาะแม่
นิต้าคำบุญเฮือนเนาะ
แล้วมันสิเห็น
เขามีเฟซนะ
อืม
แล้วมันสิเห็นเอียงเกาะ
เป็นหยัง
รูปโปรไฟล์คนงาม
อันเลิศ
อืมเด้อ
นี่เนาะหน้าตาเป็นจังซี่
ป้าดเดือดเถอะเอื้อย
บ่มีผักเนาะ
อืมบ่มี
บ่มี
พยานแล้วบ่มากินผัก
มื้อนี้ฮะตำถาดเดี๋ยวฮะตำถาด
กะยาแม่น
เจ๊ข้าวก็ตำแซ่บคือบ่ให้แม่ขาวตำให้
อืม
โอ้ยเจ้าหน่อยแหละเจ้าหน่อยเป็นคน
กินนี่นะ
ถ้าน้อยตำแสบ
งามเด็
ป้
ที่สุด
ที่เป็นกำ
าของเจ้าอยู่พี่
โอ้
ที่กำกับ
ซะหน่อยแล้วเปิดห้าน
ปลาบู
ให้
เด้
ปลาข้าวโพด
เบิ่งสิ
ที่กำกับเนาะ
จะกินน้อยเดียวหนึงนะ
สมบ้านนัวเนาะ
มื้อหน้าสิไปหานไปดินหานซะหน่อยปีเอ็นแซ่บๆเด้อค่ะ
สมวันนัว เออเฮาไปแกนน่ะเนาะว่าสิ
แม่น
อืม
ไปอุดหนุนเพิ่น
เด็กเจ๊ขาวมาแล้วก็
ค่อยมาถ่ายหูเมื่อกี้นี่กับสนิตาจะเบิ่งสนิตาถ่ายหูให้ค่อยเบิ่งให้
ไป
อันนั้นปิ้งไก่เขายังเอาไว้อยู่บ่วะ
ค่อย
เอาเป็นไก่เฮาอยู่ไส
ขอใบเดียวขอ
เออ
เจ๊
ใบกล่อง
เออ
ขาว
ขอใบกล่อง
โอ้ยสวยสวย
ตาไทยกล้องก็บ่ได้ปลอดภัยเด้อ
ฮะ
เจ้าลืมอัด
เอาได้เด้
ขอมาทุกอย่างเลยเหรอ
ประตูรถ
อีหลีสบายอัดเลย
มันบ่ปลอดภัย
อัน
ลืมอีกแล้ว
คันมันคันมันต่ำค่ะ
อะไรมานี่
อัดแล้วขอบใจเด้อ
มันอยู่สูง
โทษใส่คำสี
แม่เจ๊ขาวลืมอัดประตูรถฝั่งตัวเอง
แม่น
ตาจะเบิ่งจะถ่ายสนิตามันมั่ว
นี่อยู่แคบหมู
เพราะสมอสแม่หันมาหุงค่ะ
พอแล้ว
พอแล้วก็ได้เฮาก็กินแนวอื่นแน่
เขาจะกินอยู่มื้อแรงเด้เฮ้ย
ขอยามันเค็มเดี๋ยวขอใส่ปลาแดกหลาย
พี่ได้จากใส่นี่นะหรือว่าสิใส่ใส่แต่หมักคงบ่
บ่สิมาก่อน
ชิมก่อนจังขั้นเทียบห้าจะใส่อันนี้
แม่ลืม
แอม
เจ้าหน่อยตำนี่แซ่บทุกเทื่อ
โอ้ยขอเขิน
ขอเสื้อขอเสื้อจะสนอยตำแสบ
แม่ข่อยเรายังจมเจ้าว่าเจ้าตำแซ
เอ้ามื้อนั้น่เพิ่นว่าว่าจะม่วนม่วนเนาะ
บ อืม
เพิ่นเพิ่นจะพักบักหุ่งไว้ได้เด้อน้อยเด้อเพิ่นว่าจะตามบักหุ่งเด้อเพิ่นว่า
เออ
คือถอดแม่ร้อน คอมเมนต์ขนาดเนาะพอจะกระแสอีกได้อ
เยอะ อืมพอหันมักแซ่บ
โอ้ย ขอยอยากจะเตะจอน้ำปันโอ้ยจอ
อื้อ น้ำลายแตกพี่น้องเลย
น้ำปั้นปานเลย
อืม
โอ้ยสะสะ
เป็นอย่างเจ้าต้า
อากาศดีดีดีแต่ว่ามื้อนี้บ่ล่มสองสาม
แมน
บนลม
มื้อมานี่ล่ม
อืมใช่ไหมคนขี่ออกไปนอกก่อนนะ
ขี่รถถีบจ้ะ
อืม
เยอะสามสาในกล่องงามเนาะ
เยอะจับมาเขาตี
จำ เออเดือนสิมื้อเออเดือน
ซีมซีมเจ๊ขาวบ่ซีมบ่
อ่าสักหน่อยเฮ็ดแซ่บสักหน่อยเฮ็ดแซ่บ
อืม เอามาชูซะ
อืมให้บอกอยากเข้ม
เค็มเฮาก็กินกับอันดี
เออ
ถ้าบอกกับบ่ได้เข้มแห้งจังใส่น้ำตาลอีก
ก็บ่ได้เข้มแห้งก็ได้อยู่
เหมือนบ้านนวดเนาะเออเดือน
อ่ะตัวนี้ยอกเข้าไป
แล้วก็เป็นนวดอีกนิดนึง
ปาดเดี๋ยวนี้ข่อยตื่นแต่หาโมงหกโมง
ป้าเจ้าคือมันเลิศแท้
คุยอยากกินก็ขับปูด
ว้า
บีบใส่รถแม่อืม
มันเริ่มที่ขาวแล้วแล้ว
ดูบ่
นั่นแหละปะ
บึงนะ
แม่ก็เอาอันนี้ก็บอก
ขึ้นก่อนเนี่ยเออนะ
ขอตาเขาเนาะ
สามสาวพากินเนาะหมูนี่สองสามสาวพอ
สี่
สี่ห้าไปแล้ว
ห้า
ห้าสาวตัว
เจ๊ขาวนางตัดคลิป
แล้วจะเข้าหา
สามบันได
เออเจ๊เจ๊ขาวหาย
เอา
สามบันได
สี่ห้า
เรียบร้อยเรียบร้อย พี่พงษ์มันพี่ซะ
ทวน
เขายังสีด่างอยู่ดิแน่นี่
ป้าดทุกคนป้าดเอามาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บัก
อ
เลิศ
ืม
ว้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเจ๊ขาวไว้
ว
มา
มาเจ๊
ไว้เจ๊
มามา
ขาว
ขาว
โอ้ย
ตาเอามือกันไหนตา
จงจงแน่จงแน่ ไปแล้ว
อื ม
โอ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
้ยแต่จะแซ่บแต่ทุกคน
อืม
โอ้ย
พี่ตารับไม่ชูไม่ขวายในหัน
งั้นมา
ไปถูก
เห็นบอกเจ๊ขาวค่ะ
อย่าไปน้อยเนิ่งกันซะ
อืม
เมื่อออกกิน
ตามีอันนั้นเนาะ
ปาติทู
ป้าเป็นจะแซ่บแต่ทุกคนเห็นว่าไปถาดคอยานี้นี่
อืมอืมถ่ายสตอรี่นี่ที่ลงสตอรี่สตอใจ
ทุกค
สตอรี่เออ
น
อืม
สีมือสาวหน่อยตำถาดตำใจ
แซ่บ
เดี๋ยวโอ้ย
ตำบ่ได้กัน
สตอรี่สตอใจเด้เนาะ
อ่าจะเอาไม่ถูกสักก็จะบวงก็ได้
สตอรี่สตอใจ สตอบน
โอ้ยเสียดายบ่มีพักเขาเนาะ
อืม
อันนี้ครับ
สลัดเนาะสลัดกรอบๆเนาะ
อืม
อืมลูก
ป้าเชียงดังเป็นตะเซฟแทนนี่จ้า
นี่แคบหมูกับแซ่บๆพี่น้องนี่
แซ่บแซ่บ
หมูไม่ไหม้นะมันจะผักถ้าหยำ
ไข่กับพอดีแซ่บ
มีทุกคน
เขาหยาใส่มือซะก่อน
แซ่บแซ่บแน่นอน
ป้าเสียงดังกบเนาะโอ้โห
อืม
มาแคบน้องนะพอดี
แซ่บอ่ะ
คนอืม
อืมตอนนี้แข็งแข็งก็กินหมดละ
แซ่บ
โอ๊ย
แซ่บอยู่
อิหยัง
แซ่บ
โอ้ย
โอ้ย
อื
ข่อยว่าบ่แซ่บ
ม
เนาะ
อืม
อืม
จักลูกศิษย์ไปเนาะเป็นนัวนัว
อืมคนเราถึงบอกอิหยัง
หมูปากคันหัวมันแสบเลยนะ
อืม
เจ๊ข้างแห่งแสบพวกนี้
นัวนัว
เจ๊ขาวอันนั้นเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้สมเอออันนั้นปลาสมเพิ่นอืม
จ้าส้ม
จังหน่อย
อ่าอ่าบอสบอสบิ๊กเป็นคนซื้อมาเดี๋ยวคนไปตลาด
อืม
เพิ่นอยากกินปลาส้มเพิ่นชมไปได้กินปลา
เขาเห็นปะเขาเห็นปลาสมเขาเห็นแต่เจ้า
อืม
แม่น
เพิ่นไม่ได้กินมาเป็นเดือน
อืมยัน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 
คุณเอาสื่อให้เจ๊ขาว
ไม่ใช่
เขาจะจอดมาหาเฮานี่เนาะ
เออ
เออเขาสิลงมานี่
อืม
มามามากันไปเถอะ
ไม่แหละ
แม่แม่มากินน้ำกันลงมาพี่เห็นบ่
ตามมาพุงเด้อ
มาเริ่มมาเริ่ม
ว้าว
มาเริ่ม
เขาเห็นนะบ่บ่ได้เห็นดอกมันสูง
บ่เห็น
บอกเขาจะซูมเดี๋ยวเขาจะใส่กล้องเขาซูมใส่กล้องเลยเห็นมา
เห็นแต่เหือน
เขาเนี่ยมันมา
อืม
พี่
เขายังบ่เห็นไปเนาะ
นักบินได้เห็นเฮา
มากินน้ำกัน
เห็นแต่เหือน
โอ้ยจะเป็นตำบ่ร้อน
เออเนาะ
แม่น
ตำอยู่แล้วเขาลงมาแต่เวียงประมาณนี้เนาะ
โอ๊ย
ยนต์เนี่ยประมาณหาสิบบนนั่งคนได้ฮะ
เลย เรียกก่อนแม่ตอนนั้นเขาเห็นตั้มคนนี้เนาะขี่รถจะสิตั้มเกือบรถสิตั้ม
นิต้าเจ้ากี้
ตา เอ้ย
อืม
นิต้าจะขี่มาเวียงเมื่อใดเตียงใดฮะ
กระมวน
บ่แม่นรับบอได้ค่ะ
เมา
อืมบ่ได้รับ
บ่รับ
รับจะบ่
แอน รับ
คือบ่ไหวน้องลง
มี
ว่ามันตอนมันลงจอดไว้ไว้
มีภาพถ่ายอยู่ในในยนต์เนี่ย
ตอนมันลงใส่ผืนไว้ไว้
บอมันอันนั้นมัน อันนี้มันก็บ่ไหวแบบเวลามันอันนั้น
มันไม่ลงใส่ผืนครับ
เออร้อนจะสุดหยอยเสียบได้บ่
ถือตลาดเอาเหือ
เดือดเนาะ
อืมเฮ้ย
มันนัวอันนะ
อืมตัวใหญ่ก็มีตัวนี้เศร้าพะ
อืมแซ่บได้
เพื่อนบิ๊กมากินเพื่อนก็ว่าโอ้คอยเมื่อยเพิ่นว่า
เพิ่นไหลเด้เพิ่นไหลสดมึก
แมน
แม่ค้าตื่นมาประมาณสี่โมงครึ่งอะจุบนไหลสด
ไอโปโลนี่เราเคยให้
อืม
เห็นยัง
อืมเป็นหยำเป็นตะแสบป่ะนี่อืม
เพิ่น เราเราเราเอาใหายสามเถื่อเลยจบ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 
อืม
เพื่อนโลย
อืมเขาดูแลกูรู้ค่ะ
แมนเรามักให้คันเราให้แล้วเราให้หลาย
ถ้าเราหันเราใหายหลายโลด
เขาบ่เคยเห็นหรอก
อืม
ถ้าใหายย้ำได้ก็ไมแต่ยังต่ำสองร้อยจ้ะอันนี้เรา
แล้วมาขายรั่วๆ
เออเจ็ดเจ็ดการสมมติมีสามคนเราใหายสามเถื่อ
อืม
อืมซะหน่อยเด้เราก็ยังเคยได้แน่นะเราอยากได้เด้คือซะหน่อย
อืมซื้อซ้ำหน่อยเด้
มีคนจิตใจดีให้เว้ย
อืม
ซื้อป้าแตงกันเหรอ
แม่นอยากได้เด้
ซุปเปอร์แตงฉันหน่อย
แต่ก็เคยได้ตอนนั้น
ได้
ฉันหน่อยเดี๋ยวสองร้อยเหรียญ
ร้อน
เห็นน้อยเดียว
ผู้ทุกคน
ไอซีแล้วแบบพูดพูดพูดเราเคยใหายเราใหายคอยนะเราเคยใหายเจ้า
แม่นบ่
อืมไอซีแล้ว
อืม
โมเมนต์เราเคยใหายเจรอนบ่แต่ว่าเราเคยเห็นจะแคบลง
อืม
แค่พอ
ใครแสบ
แม่นไข่มันพอดีกิน
ก็จังว่า แต่พอดีมันมาเป็นเงินเดือนเดือนนี้แม่
ไข่เป็ดตอนนี้ทึกถือกอยู่เซโนทุกคน
อืม
โลหนึ่งสามหรือประมาณ
พอได้หาร้อยนะคะ
ป๊า
ปาดโล
บอ
อืม
เนี่ย
เงินเดือนซะบ่
เงินเดือนเท่าไหร่ห้าร้อย
เดือนก่อนผม
ปา
เหลือเท่าไหร่
ดห้าร้อย
ห้าร้อยป้าก็บริอย่างแน่
มันว่าทันออก
น้อยเขาสิด่าเขาแหละ
อี
มันยังอีกแหละ
เนี่ยไก่บ่เดือดร้อน
เออ
นะอย่าว่าผมนะ
ก็มาเปิดเอง
ก็ไปตบได้ได้มึงมึงมึง
ไปเจอไปไหนบ่ได้
มือตบไหนนะ
เอ้าตบไงหนึ่ง
เออ เอาเอาเบิ่ง
ปล่อยมันแม่สิไปจับเอา
บ่มีหยังเนาะ
บ่มีหยังเกิดขึ้นเฮาก็
บ่มีหยังเกิดขึ้นกินต่อ
อืม
แสบเด้
มาเปิดดีได้อย่าปากแห้งทุกคน
เออจักเรื่องหยังทุกคนต้องอยากรู้ว่าเฮาเว้าหยังนี่เฮาบ่ได้เว้าหยังใด
มันไม่มีที่เราไม่เป็นที่ยัง
อี
อืม
อี
เออพู้นเถียงกันอีก
อี
มีตัวมีไอ้ผู้หนึ่ง
กรรมการ
อืม
มาโอเคตีกันซื่อๆเนาะ
ต้องเชิงบ้านกรรมการ
แม่กระดอน มันแหงมันมีหยังหวัง
เอาบ่เข้าบ่อยู่
เอาเอา
โอเคได้แล้วเนาะ
บ่นะกินโลดนะ
บ่
กี่เดี๋ยวนะ
บ่
ทายโลด
อืม
สิบสองนาที
มาเลยพ่อแม่พี่น้องกินน้ำกันเด้อจ้าแซ่บๆบ่นะ
บ่ ยันว่ากูเกี่ยวอยากว่า
ได้อยู่ได้อยู่
อืม
เขาแซ่บมันนี่เด้อ
อืม
เนี่ย
ไทยก็แซ่บแซ่บ
เนาะคันมา มาครบทีมกว่านี้ให้สีนันญาติกันกินนะเจ้าลิงมื้อนี้ขาดเจ้าลิง
แม่นเพิ่นหาแฟนเพิ่น
อืม
หาอ้าย
ถ้าอ้ายเพิ่น
ไอ้ ไอ้
ไอ้
ไอ้
อืม
เป๋า
ไอ้บิ๊กบ่หาเดือดร้อน
หึ
ไอ้
ใคร
บ่นะ
บิ๊กเนี่ย
บิ๊กบิ๊ก
บิ๊กตักน้ำเนี่ย
อืม
ผัวบ่เว้านำได้
อืม เดี๋ยวนี้บ่เว้ากว่าเก่าอีกเจ๊ขาว
เนี่ย
เว้ย
เป็นสมอง
อืม
ประหยัดเนาะ
สองมือแล้วคอยบ่ได้ปากนำจักเทื่อ
บ่
โอ้ย
สองมือเลย
ลองมือละ
ตอนนี้ฮะกินอิ่มเลยลิ้นท่าผัวนะจ๊ะ
มื้อวานนี่คำเดียวเว้า เมื่อวานนี่เว้านำผัวคำเดียวถามว่าจะสิกินบ่ข้าวคันคันกินเขาสิแต่ง
อืม
เพิ่นก็ว่ากินเท่านั้นเลยหมดมื้อเว้าซ้ำนั่น
ดีดีดีใจอยู่วะผัว
ซ้ำนั่นเมื่อวานนี่
บ่ดีใจอยู่วะผัวว่าอยากกิน
อืม
กันได้หนึ่ง
ข่อยบ่ปากนำเพิ่นคือ
เนาะไปโดนนะอืม
อืมเป็นอย่าง
แล้วดีขนาด
เอ้าบ่เว้าเมื่อวานนี่กูจนบ่เว้าเซาลิงให้กูถามหยังเขาว่าเจ้าถามเองโลด
จะเป็นคนใจดีบ่หายมันยัง
อืม
คนสวย
อืม
สิหาอิหยัง
แม่ผ้าอะนะ
เย
เพราะไอ้บิ๊กก็หัก
้
อืม
เนาะ
เย้
แบบว่ามีเงินอะไรก็ให้มีอะนะอืมนั่นแหละ
มีเงินถ้าได้ให้เมีย สิเล่าเรื่องหนึ่งสู่ฟัง
เห็นเราเบาๆน้ำอยู่แต่เบาแล้วน่าให้เงินเนาะเก็บ
บิ๊กคณะยันเงินเมิดผู้บ่
เราบ่เว้านำ
อืม
เพิ่นว่าอันหยังก็คันอยู่น้ำเพิ่นมันสิเมิดคันอยู่น้ำเมียแล้วปลอดภัยโอนให้เมียจ่นเมิดมันนะ
แม มีเงินเก็บ
หมดแล้วนำเพิ่น
แบบว่ายันเมิดนะทุกคน
เก็บเงินบ่ได้
ดีดีนะ
มันเมียเก็บได้
แม่น
หาผัวแบบนี้มีหันร้อยคนอยู่บ่
มาพวกกะพวกกะหาได้เนี่ยก็เก็บเก่ง
อืม
น่ะ
อืม
ก็รวยเนาะ
เว้ย
อืม
อืม
จำสิรวยเลยเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ปากซื่อๆ
บ่แม่นบ่ปากไปว่า
อืม
บ่ไอ้บิ๊กก็เป็นคนบ่มักเบาแต่บางทีก็มีอะไรยังบ่เบากับคนอื่นแฮงมิด
หือ บ่ น้ำเมียบ่เอาคนอื่นนะเว้า
เอาคนอื่นเบาเบิดเลย
ว้าว
บ่
บ่
ว้าว
เอาคนอื่นเบา
บางเรื่องก็บ่เว้าบ่
บ่ บ่เสียแล้วอารมณ์บ่ดีเนาะ
อะใครกูกับเมียแหละ
บ่แม่น
กับเมียยังบ่บอก
ไปเวลาเนี่ย
บ่ร้อนเวลาเราบ่อยากเบาเราก็บ่เบาเนาะ
อันนี้ก็คนอื่นสิบ่บอกหรือเมียบอก อันนี้ก็คนอื่นบอกเบิดเมียบ่บอก
ผัวตื่นแล้วผัวตื่นแล้วผัวนอนหั่น
อีหลี
อืม
น้ำเมียหันเราบ่เว้าว่าน้ำคนอื่นเราเว้าสลิงกันยังว่าสลิงกันยังว่าน้ำผู้ข่อยเราเว้าเว้าเด้เราเว้าเรา
อืม
บอก
โซหยัง
เวลาโซหันโซนี่อุ๊ยมาแล้ววันด้ามาแล
น้ำข่อยแล้วก็บ่บอก
เออ้
ว
กับข่อยแล้วก็ยังบ่ได้เบา
ยามแล้วอยากเบาแล้วก็ว้าว
เออ
คือเจ้าอันเละ
บางเทื่อเราบอกน้ำข่อยเขายังบ่จักว่าเราบอกน้ำข่อย
กับเวลาแล้วสิใส่แล้วจังว่าอันนั้น
คือนิต้าตอนนี้บ่นอบ่มีเพิ่นบ่เห็นเพิ่นงอนเลยเนาะทุกคนเป็นนิวนิต้าแล้ว
ตกแน่หน่อยเบิดไปให้นะ สองจุดพอแล้ววะ
พอสิปาดออกตัวน้ำมัน
แต่ก่อนเฮ็ดจังไดก็ แล้วก็เขาปึ๊กไป
อ๊ะ
โอ้ยสาว
อุ๊ยเป็นหยัง
หืม
เป็นหยัง
วันดา
โอ้ย
หยัง
ป้า
เอ้า
จ้ะ
บ่แม่นสิให้มา
ตายาน
เป็นยังลูก
ฮะ
เป็นหอนแม่บ่
เหงาวะอยู่เฮือนผู้เดียว
จักผู้อยู่ก็พอจ้ะ
เออเละอยู่
มีคน
ฮะ
พอบ่ปากน้ำ
มาบ่ โอ้
โทรใส่ไอซีแน่นเจ๊ขาวให้เราปิดอันนั้นให้แน่
ตัว
อ่าฮะอันนี้โหลดสคริปต์อยู่
โอ้บ่โต
โมเล
ก็ยาแล้วแหละบ่โตค่ะ
อันนี้เออ
อยู่ได้แล้ว
เดี๋ยวเราสิขอโตไปเมียนเฮือนเมีย
เดือนออกเลยมันได้แล้ว
ได้ปะ
นซ่านปัดหน้าบ้านก่อนเนาะ
อืมมันโฆษณาซื้อ
เออ
มันได้แล้ว
มันจะข่อยกินคนเดียว
โอเค
จะเสื้อคน
กินหลายเลยดิ
ทับซีไว้นอนวะ
ตาปิดคลิปเลยจ้ะ
อืม
แสงกับผู้ดีมืดแหละ
แซงพอดีเหมิดเนาะปิ๊บปิ๊บพี่จ้า
มันแดงน้ำขี้อันไหนเริ่มมันมันแดงน้ำขี้ผา
แซ่บๆทุกคน
นี่เอาได้เอาบ่
ปะปี้พร้อมกันนี่ต้าพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้
คลิปนี้ก็จบเพียงสำ
จบเพียงตัวนี้
ส่ำนี้เด้
นี้เนาะฝากกด
ก็ดักกับ
อ
ติดตามกดไลค์กดแชร์
เป็นได
กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกด
ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้ Mẹน้องนิดต้าเด้อหรือว่า
แม่นช่วงนี้ยอดวิวจะเขาตกห่ลายการเนาะ
แม หรือว่ากด Super Thanks ให้เด้อพี่น้อง
แม่นยอด
เนอะ
ในการ
วิวกระตกแน่
หรือว่าเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเด้อในการเฮ็ดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า
เนอะ ขอบคุณนะคะ บ๊าย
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 บาย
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 ให้สอบเตวาน
กดแน่หั่น
เอ้ย
นี่ยังจะค่ะเออนอน
ให้สอบเตวานก่อน